ไปดูเรื่องการ์ดตกก่อนนะโอ้โหวันนี้เลขาสภาต้องออกมาแจงยิบกรณีเป็นพาดหัวข่าวในหลายสำนักของผู้จัดการนะ
ค่ะ ค่ะ
รัฐสภาการ์ดตกปล่อยหญิงสาวไข้เกิน 37.5 เข้าพื้นที่แล้วเดินล่อนไป 3 ชั่วโมงแล้วยังหาตัวไม่พบนะคะ
อืม ค่ะ
เนี่ยก็เขาบอกว่าเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่อาคารรัฐสภาซึ่งกำลังมีการประชุมพิจารณางบประมาณปี 64 อยู่เนี่ยมีรายงานว่าสำนักรักษาความปลอดภัยสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณทางเข้าชั้น B2 ของอาคารไปตรวจพบหญิงสาวรายหนึ่งอุณหภูมิร่างกาย 37.6 ค่ะเดินเข้ามาในพื้นที่อาคารรัฐสภาซึ่งเกินกว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้คือ 37.5 แล้วก็เป็นอาการบ่งชี้ว่าเอ๊ะติดโควิดหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยกลับอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้ตามปกติโดยไม่ดำเนินการตามขั้นตอนรักษาความปลอดภัยในช่วงโควิดรายงานแจ้งด้วยว่าหลังจากการตรวจสอบบันทึกจากเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ย
อืม
หญิงสาวคนดังกล่าวเดินทางเข้าสภามาตั้งแต่ 10 โมงเช้า มาตรวจเจอตอนบ่ายๆผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถหาตัวสตรีคนดังกล่าวได้เจอเลยแล้วยืนยันไม่ได้ว่าเอ๊ะยังอยู่ในพื้นที่หรือออกไปแล้วเห็นแต่หน้าแบบนี้แล้วก็แจ้งว่า 37.6 ก็สยองกันนะเพราะวันนี้คนเยอะนะที่สภานะคะก็เขาบอกเป็นที่สังเกตว่าระยะหลังตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลจะประกาศผ่อนปลนระยะ
อา
5 เนี่ยเริ่มมีความหละหลวม
อืม
มีเพียงการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิผู้ที่ผ่านเข้าออกในสภาเท่านั้นแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ยืนยันรวมทั้งตักเตือนให้สวมหน้ากากอนามัยแต่ไม่ได้บังคับให้สแกน QR Code แพลตฟอร์มชัยชนะไทยชนะแล้วก็แพลตฟอร์มรัฐสภาจริงใจปลอดภัยไร้โควิดแล้วไม่มีการลงชื่อไม่บันทึกอะไรเลยทั้งสิ้นแต่ว่าเรื่องนี้จริงต่างประเทศนี่เขาซีเรียสมากนะคะ
ใช่แต่ของเราก็สแกนบ้างไม่สแกนบ้าง
สแกนใช่ ถูก
เออ
ของจีนเห็นต่อแถวยาวเหยียดแล้วต้องแบบสแกนทุกคนอ่ะ
อืม
นะ
นี่ก็ใช้เวลาตั้ง3ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะเจอตัวนะคะก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือทั้งว่าแหมสภาเป็นสถานที่สำคัญนะทำไมถึงไม่เคร่งครัดนะในการตรวจโควิดเป็นต้นแล้วก็วิจารณ์ไป เกี่ยวเนื่องกับกระแสก่อนหน้านี้สักวัน2วันที่ว่ามีเก้าอี้หมุนเองใช่ไหมบอกว่าโอ้โฮทีครั้งนั้นนี่แบบว่าถึงขั้นว่าตื่นตระหนก
ค่ะ
ต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องเก้าอี้หมุนเองอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ทีเรื่องไสยศาสตร์แต่จริงจังนะ
อะไรอย่างงี้
<laughs> ทีเรื่องสุขภาพเนี่ยทำไมละหลวม
แบบทำเป็นเฉยๆแรกๆนะจนกระทั่งมีคนบี้มากๆถึงจะออกมาหาตัวเจอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าท้ายที่สุดก็พบใช่ไหมว่าเป็นใคร
ใช่ตอนหลังเนี่ยทางด้านของนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนำนางสาวอาทิตยาพงษ์สมบัติเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎรเป็นบุตรสาวของนางมุกดาพงษ์สมบัติสสขอนแก่นเพื่อไทยมาร่วมแถลงข่าวหลัง เกิดเหตุเนี้ยที่ไปพบว่าเอ๊ะมีผู้หญิงอุณหภูมิ 37.6 เข้ามาในสภา คุณหมอสุกิจก็บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวอาทิตยาเข้ามาปฏิบัติภารกิจในรัฐสภาแล้วตรวจวัดอุณหภูมิได้ 37.6 จริง เจ้าหน้าที่ได้ให้นั่งพักก่อน จากนั้นตรวจอีกครั้งอ้าวลดฮะเหลือ 37.4 ถึงอนุญาตให้เข้ารัฐสภาได้ และในฐานะที่ตนเป็นแพทย์ การที่อุณหภูมิร่างกายสูงเนี่ยมันก็สามารถเกิดได้จากการตากแดด
อืม
หรือการอบตัวอยู่ในที่ที่อากาศร้อนนานๆเพื่อเป็นการยืนยันว่าอาทิตยาสุขภาพเป็นปกติ ก็เลยไปติดตามตัวมาซักถาม ก็พบว่าไม่มีประวัติเป็นไข้ไอหรือเจ็บคอหรือว่าการ รับกลิ่นไม่ได้ในสำคัญเขาบอกว่าอาการหนึ่งที่จะแสดงว่าเป็นโควิดหรือเปล่าจมูกรับกลิ่นไม่ได้
อืม
อันนี้ไม่มีนะคะแล้วก็ไม่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยติดโควิดแต่อย่างใด คุณหมอสุกิจบอกยืนยันว่ารัฐสภาไม่ได้ปล่อยให้บุคคลที่มีอาการป่วยเข้ามาในพื้นที่ยังมีมาตรการคัดกรองตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วก็โชว์วัดด้วย
ค่ะ
ก็เสี่ยงกันนะถ้าเกิดตอนนั้นมันแดงแป๊ดขึ้นไปอีก <laughs> เป็นเรื่องเลยนะแต่ปรากฏว่าพอตรวจวัดปุ๊บนะคะครั้งแรกที่ตรวจโชว์สื่ออุณหภูมิออกมาที่ 36.4 และครั้งที่2ได้ 36.1 ถือว่ารอดค่ะนะ
เออนะถ้าวัดออกมาแล้ว 37.6 เอง
จุด6 อีก
<chuckles>
<laughs> สนุกเลยคราวนี้
อาก็ยืนยันว่าการ์ดไม่ตกนะคะสภาการ์ดไม่ตกนั่นเองนะคะ
นะ ค่ะ เอาละส่วนอีกท่านหนึ่งที่โอ้โหวันนี้คนพูดถึงกันเยอะในการอภิปราย
ค่ะ
เรื่องของงบประมาณปี 64 ที่บอกว่าสสท่านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อะไรลืมชื่อคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ไปอภิปรายช่วงหนึ่งในสภา บอกว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบโควิดโดยเร็วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยระบบ AI เกิดปัญหาคนไม่มีสิทธิ์กลับได้สิทธิ์เช่นคนเสียชีวิต
อืม
แต่ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ระบบแต่ถ้ามองอีกด้านอาจจะเป็นการทุจริตบริษัทที่รับทำ AI จะรับผิดชอบหรือไม่บอกตรงๆว่าเรื่องนี้ไม่โปร่งใส คุณมิ่งขวัญบอกว่าผมสงสารคนไทยเงินก็ไม่มีความช่วยเหลือก็ไปไม่ถึงประเทศนี้ใช้งบประมาณไปแล้วประมาณ8ล้านล้านบาทจากเงินกู้โควิดงบประมาณ64และ63ถามว่าใช้เงินตรงเป้าหรือไม่ผมเนี่ยมาจากภาคเอกชนผู้จัดการใช้เงินบริษัทจำนวนมากแต่ไม่เกิดยอดขายแบบนี้สถานเดียวกันคือปลดออกนะเขาปลดออกไปแล้ว
อืม
และผมก็มาจากอุตสาหกรรมยานยนต์มันจะมีภาษาที่เรียกแบบนี้ว่าต้องไล่ให้ไปแบกแหนบ
อืม
แปลว่าอะไรไปฟังดูหน่อยค่ะ
อา
เคยไม่นานนี้เอง ผมพยายามที่จะฟัง การแถลงข่าวฮะ ของศูนย์โควิดก็ดีฮะของรัฐบาลก็ดีของมีการใช้คำที่แตกต่างกันนะฮะ แต่ผมก็ให้ทางทีมผมไปค้นฮะ ราชบัณฑิตยสภาได้บัญญัติศัพท์คำนี้ไว้ว่าความ ปกติใหม่ แต่ท่านจะเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่หรืออะไรอันนั้นแล้วแต่นะฮะคราวนี้ความผิดปกติใหม่หรือ ความปกติใหม่เนี่ยถามว่าคำนี้มันมาพร้อมกับคำอะไรฮะอีกหลายคำฮะเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับศัพท์พวกนี้นะฮะ super spreader ฮะ social distancing หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นภาษาต่างประเทศหมดนะแต่ความหมายก็คือว่า คำที่มีผลกระทบและกำลังเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลกคือโควิดฮะ คราวนี้ถามว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะ ผมจะอยากใช้สไลด์ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง ถ้าบอกว่าเราย้อนกลับไปได้จนถึงเดือนธันวาคมแล้วมาจนกระทั่งถึงมาของบประมาณปี 2564 เนี่ย เราเจออะไรมั่งฮะ ลองไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการเล่นคำนะฮะ ควรปิดไม่ปิดควรเปิดไม่เปิดนะ ผมไม่ใช่มาเล่นรายการเกมโชว์หรือคำใบ้นะฮะผมกำลังจะบอกประชาชนว่าวันนั้นการบริหารจัดการตัดสินใจเรื่องนี้ผิดพลาดนะมันจึงทำให้เกิดการของงบประมาณเยอะแยะไปหมดซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ชัดเจนว่าคืออะไรนะฮะ ควรปิดไม่ปิดคืออะไรฮะ ก็พฤศจิกาต่อธันวาเนี่ยประเทศจีนเกิดโรคระบาด แล้วมีผู้ป่วยหลายหมื่นคนจนขึ้นอันดับหนึ่งของโลก ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะมีการประชุมสภาก็ยังเฉยๆกันอยู่ฮะ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ หน้าจอโทรทัศน์เริ่มแตกตื่นและรายงานสถิตินี้โลกนี้ระบาดออกไปโควิดระบาดออกไปทั่วโลกนะฮะเปลี่ยนชื่อมา3รอบฮะ ล่าสุดชื่อโควิด -19 ฮะตอนนั้นเราควรจะปิดประเทศตั้งแต่เอาตรงนะครับตั้งแต่ต้นมกราคมแต่เราไม่ปิดพอเราไม่ปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจึงเกิดเราขึ้นไปอยู่ตำแหน่งหรือแรงกิ้งอันดับ2ของโลกฮะ ตอนนั้นคนติดเนี่ย100 กว่าคน เยอะแยะนะฮะแล้วในที่สุดก็ขึ้นไปหลักพันคนผู้คนแตกตื่นกันทั้งประเทศ ต่อมาควรเปิดไม่เปิดนะ รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการต่างๆออกมาเพราะตอนนั้นเริ่มระบาดเยอะฮะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและอะไรก็แล้วแต่มันจึงเกินว่าควรเปิดไม่เปิดแต่คราวนี้ควรเปิดไม่เปิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันก็เกิดขาดออกซิเจน เกิด จะบอกว่าหัวใจวายหรือเปล่าเดี๋ยวฟังต่อไปนะฮะผมจะพยายามอธิบายต่อไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮะ ตอนนั้นมีการคุยกันว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย แต่ละประเทศนี่ผมยกมาให้ดูบางประเทศนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ 2562 กับ 63 ฮะ 63 ตอนนี้เดือนกรกฎาคมวันนี้วันที่ 3 เป็นการอภิปรายวันที่ 3 ฮะท่านดูสหรัฐอเมริกาฮะ เศรษฐกิจเขา GDP หรือรายได้มวลรวมประชาชาติอันนี้จาก IMF ทุกอันจะมีฟุตโนตนะฮะจะมีบอกชัดเจนว่าข้อมูลมาจากที่ไหนนะฮะเราลบ8ของอเมริกาแคนาดาลบ 8.4 อังกฤษลบ 10.2 ฮะฝรั่งเศสลบ 12.5 อิตาลีลบ 12.8 สเปนลบ 12.8 ผมย้ำนะฮะถ้าจะอธิบายให้ลึกเข้าไปอีกเพื่อคนทางบ้านจะเข้าใจฮะ อเมริกาเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ เจอเข้าไปลบ8ฮะ เยอรมันเป็นประเทศที่แข็งแกร่งทางอุตสาหกรรมและก็รายได้อันดับหนึ่งของยุโรป เจอเข้าไปฮะลบ 7.8 อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีสเปนไม่ต้องพูดถึง12กว่านะฮะถัวเฉลี่ยแล้วนะยุโรปนะบวกลบอยู่ที่10ถึง12ฮะ ไปดูสไลด์แผ่นต่อไปสิครับ วันนั้นนะฮะเมื่อผมลุกขึ้นมาอภิปรายตอนโควิด ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าจะติดลบอยู่ประมาณซึ่งเดี๋ยวสไลด์ต่อไปจะบอกนะ5กว่า ผมก็พยายามบอกทุกคนเตือนสติว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องติดลบ GDP นะฮะหรือรายได้มวลรวมประชาชาติเนี่ยจะติดลบ8ถึงลบ10ฮะวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอก GDP ฮะติดลบอยู่ 8.1 ฮะ 8.1 เนี่ยท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปแล้วจะเข้าใจฮะ วันที่ 26 มีนาคมฮะเขาบอกว่าลบ 5.3 ฮะ แต่ 24 มิถุนาเมื่อไม่กี่เนี่ยฮะไม่กี่วันที่ผ่านมาลบ 8.1 ฮะ อันนี้ถามว่า แล้วมันจะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ฮะ ถ้ามันหนักกว่านี้ล่ะฮะ เดี๋ยวมันทุกอย่างเนี่ยมันจะปูเพื่อเข้าไปหางบประมาณ 2564 ให้ได้นะฮะ ตอนนี้เราลบอยู่ 8.1 ฮะ ไปต่อฮะ เท้าความนะฮะ งบประมาณปี 2563 ฮะตอนนั้นขอมา 3.2 ล้านล้าน เรามีการอภิปรายกันในห้อง เอาเป็นว่าในสภานี้ก็แล้วกันนะฮะ 3.2 ฮะรายได้ที่จัดเก็บ 2.7 ล้านล้านฮะขาดดุล 4.6 แสนล้านฮะ นี่ผมทำตัวเลขทำสีผมยอมนะฮะที่จะให้ใครหลายคนบอกว่าโอ้โหทำสีฉูดฉาดจังเลยแต่ผมต้องการให้คนทางบ้านเข้าใจนะฮะ แปลว่าอะไรฮะ 3.2 ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่สูงมาก ตอนนี้เรายังอยู่ในระหว่างงบประมาณปี 2563 อยู่ฮะ แต่ข้อที่น่าสนใจสิครับรายได้ที่จะจัดเก็บปรากฏว่า ทีมเศรษฐกิจกระทรวงการคลังประเมินว่าจะเก็บรายได้ได้ 2.7 ล้านล้านบาท ผมก็บอกอีกว่าเป็นไปไม่ได้ฮะ เศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะ ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปสิครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะรัฐมนตรีคลังอย่าออกมาตอบซ้ำซากนะฮะ ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะมันเบื่อฮะ อธิบายอยู่นั่นน่ะ ไปชี้โทษโน่นโทษนี่รัฐบาลโน่นรัฐบาลนี้เอาเป็นว่าผลลัพธ์ตัวเลขสุดท้ายนะฮะ ครึ่งปีงบประมาณ 2563 ฮะ คลังเก็บรายได้ผ่าน3กรมหลักนะ สรรพสามิต ศุลกากรฮะ แล้วก็ สรรพากรเก็บได้เพียง 1.1 ล้านล้านท่านย้อนกลับไปดูแผ่นก่อนหน้านั้นสิครับ แผ่นก่อนหน้าบอกว่าจะเก็บรายได้ 2.7 นะฮะแต่นี่ครึ่งปีผ่านไปแล้วนะฮะ เก็บได้ 1.1 ตรงนี้แผ่นนี้สไลด์นี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า สติปัญญาของรัฐบาลคิดอะไรอยู่กับประเทศฮะ ขอไปต่ออีกไม่กี่สไลด์แล้วจบนะฮะ รายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยปี 62 มาจากการท่องเที่ยวฮะ 39.7 ล้านคนฮะ พูดง่ายนะฮะ 40 ล้านคนจำรวมๆฮะ มีรายได้ 1.93 ล้านล้านก็ 2 ล้านล้านถ้าท่านจำง่ายๆนักท่องเที่ยว 40 ล้านคนเข้ามาฮะ มีรายได้ฮะ 2 ล้านล้านบาทฮะ ท่านว่าปีนี้จะได้ไหมฮะ ปีนี้จะได้หรือเปล่าฮะ สายการบินปิดกิจการเป็นแถวฮะ โรงแรมปิดหมดฮะ รถทัวร์ปิดฮะ ภัตตาคารปิดฮะ ทุกธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเจ๊งฮะและนี่คือ1 ใน 4เครื่องยนต์หลักๆด้วยฮะ อันนี้เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะเข้ามาดู วัดวังพระราชวังวัดวาอารามภูเขาทะเลเมืองไทยสวยงามแต่ท่านจะเอา39 40 ล้านคนมาจากไหนฮะเงิน2 ล้านล้านฮะ ยากฮะ อันนี้หายไปอันไปดูสไลด์ต่อไปฮะ เรื่องการลงทุนฮะ1 ใน 4เครื่องยนต์ไง
ตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกนะเบรกทางด้านของคุณมิ่งขวัญไว้ก่อน ตอนนี้สดๆในสภานายกลุกขึ้นตอบกระทู้ฝ่ายค้าน ขอไปตอบการอภิปรายฝ่ายค้าน
อา
แวะไปดูนิดหนึ่งนะ ไปดูค่ะ
ดูในเรื่องของการจะทำยังไงให้ธุรกิจมันเดินหน้าได้ไอกองทุน SME ที่เข้าไม่ถึงผมก็พูดไปแล้วที่อย่างท่านก็มาว่าผมใหม่อีกรอบนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้นะ ท่านต้องหัดฟังซะบ้างนะ ฟังบ้าง ในเรื่องของการจ้างงานจ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องดูในเรื่องของงบฟื้นฟูตรงนี้ว่าจะทำยังไงในแต่ละกิจการ นะ SME จะดูแลอย่างไรนะครับเพราะนั้นมันต้องมีการใช้จ่ายงบประมาณในทำนองอย่างนี้นะในส่วนของงบเงินกู้ในส่วนของงบประมาณปี64เราก็คาดการณ์ว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้น โครงการเหล่านี้มันก็จำเป็นต้องรับประการสานต่อเดินหน้าต่อ ถ้าหยุดแล้วไม่ทำอะไรไปเลยไม่มีการพูดคุยไม่มีการเชื่อมโยงไม่มีการหารือกันทางไกลกับต่างประเทศมันก็หยุดหมดเหมือนกันแหละวันนี้เขาหยุดก็จริงอ่ะแต่มันมีการ ประชุมร่วมกันมีการ หารือร่วมกันนะในช่องทาง ที่ทันสมัยนะการประชุม video conference เขาก็ทำอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้ก็ ผมอยากจะเรียนว่า ความเห็นต่างเนี่ยผมรับได้ทั้งหมดนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าการทำงานเนี่ยอะไรที่เป็นเห็นต่างอะไรที่เป็นหาข้อยุติตรงกลางที่จะดำเนินหน้าต่อไปได้ นะครับไม่มีใครผิดใครถูกอ่ะผมอยากจะบอกตรงนี้ไม่มีใครผิดใครผิดทั้งหมดหรือถูกทั้งหมดผมไม่อาจจะไป ลงความเห็นได้นะแต่ต้องดูที่ว่าวันนี้รัฐบาลได้ทำงานอะไรมาแล้วบ้าง ในปีงบประมาณที่ผ่านมามีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม นี่เราไม่พูดถึงโควิดนะโควิดนี่คืองบโควิด นะซึ่งต้องดูแลตรงนั้นอีก นะงบกลางก็มีไว้อยู่ถ้ามันไม่พอก็งบกลางก็สามารถไปใช้ได้เป็นงบกรณีเร่งด่วน นะครับ แผนการโครงการต่างๆที่สำคัญก็ต้องไปเสนอขอขึ้นมา แต่ต้องผ่านคณะกรรมการคัดกรองขึ้นมาจนกว่าจะถึงนายกเพื่อนำเข้าครม.ทั้งหมดเขาทำงานเป็นคณะ เขาเรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาล เข้าใจไหม นะไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่ง สำหรับผู้มีรายได้น้อยวันนี้เราได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้จำนวนกว่า 300,000 คน มูลค่าการขอรับการเสริมการลงทุนในพื้นที่ EC จำนวนที่ขอมาเนี่ยสูงกว่า 500,000 ล้านบาท มันจะเริ่มลงทุนปีนี้เริ่มทุนปีหน้าเพราะเป็นเรื่องของการวางแผนการธุรกิจของเขานะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างก็มีการดำเนินการแล้วก่อสร้างแล้วนะเซ็นสัญญาแล้ว นะครับบางอันเขาก็เตรียมพื้นที่เตรียมกู้เงินเตรียมต่างๆเขาต้องวางแผนระยะยาวในการลงทุนผมคิดว่าเราก็จะมีโอกาสที่อยู่เยอะนะครับการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน เราทำไปได้แล้วกว่า 4,700 ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่รับประโยชน์กว่า 7 ล้านไร่ ราษฎรได้ประโยชน์กว่า 600,000 ครัวเรือนผมอยากกราบเรียนว่าเรื่องน้ำเรื่องถนนหนทางเรื่องอะไรเหล่านี้มันก็ทำมาตลอดทุกรัฐบาลแล้วครับ แต่มันจะทำมากทำน้อยมีงบประมาณมากงบประมาณน้อยมันก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝนปริมาณฝนท่านบอกว่า 700,000 อะไรนะ 700,000 ลูกบาศก์เมตรที่มาต่อปีใช่ไหม ปรากฏว่าเก็บได้เท่านั้นเท่านี้ก็ลองไปดูที่ครับรัฐบาลที่ทำที่เก็บน้ำเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ปัญหาว่ามันตกลงหรือเปล่ามันตกมากพอหรือเปล่าที่จะลงพื้นที่กักเก็บเหล่านั้นถ้ามันตกที่ครับปีนี้ผมคิดว่าดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเพราะเราขุดไปเยอะ เรื่องการขุดบ่อบาดาล 2 3 4 พันบ่อ บ่อหนึ่งหลายคนเข้าใจว่าไม่กี่สตังค์ เฉพาะค่าเจาะวันนี้เจาะไปลึก130 เมตร น้ำบาดาลมันเลื่อนลงไป นะ จากลักษณะของพื้นดินของอะไรก็แล้วแต่ถมทับตะกอนกันลงมาเนี่ยตอนนี้เจาะไปถึง130 เมตร ค่าเจาะก็หลายแสนอยู่ บวกกับค่าถ้าสมมติใช้เครื่องสูบน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตกไปบ่อละล้านกว่า ท่านต้องรู้รายละเอียดพวกนี้ ถ้าท่านเสนอแต่ความต้องการมากๆมากๆแล้วต้องการมากๆมันไม่มีเงินหรอกครับ ในเรื่องการ แหล่งน้ำเนี่ยเรากำลังพิจารณาว่าเราจะใช้แหล่งน้ำ ใต้ดินได้อย่างไร ก็ต้องมาดูที่ว่าจะวิธีการไหน ท่านบอกว่าเติมน้ำใต้ดินท่านก็ต้องไปดูว่าไอ้น้ำใต้ดินที่เอาลงไปเติมข้างล่างเนี่ยมันไหลมาจากพื้นที่ตรงไหนบ้างพื้นที่ที่มีสารเคมีมากหรือเปล่า นะ มีอะไรที่มันปนเปื้อนลงไปหรือเปล่ามันจะทำให้น้ำใต้ดินมันเสียหายก็ต้องไปคิดต้องไปแยกแยะให้ออก นะการเติมน้ำใต้ดินแล้วถึงเวลาจะใช้ต้องปั๊มขึ้นมาอีกเปล่ามันก็ต้องมีค่าปั๊มค่าสูบค่าอะไรแต่เราก็จะพิจารณานะครับการขุดลอกลำน้ำหลายคนก็เอารูปขึ้นมา แม่น้ำมันแห้ง คูคลองมันแห้งก็ฝนมันไม่ตก แต่ถามว่าทำไมไม่ขุดผมก็ต้องไปถามนักวิชาการเขาก็บอกว่าการขุดเนี่ยบางทีก็ต้องพิจารณาให้ดี เพราะมันเรื่องของระบบนิเวศน้ำมันเคยไหลมาอย่างเงี้ย แล้วทำไมเปลี่ยนตรงนี้ให้ลึกๆและตรงนี้มันจะไปได้ยังไง เพราะนั้นก็ต้องทยอยดำเนินการให้มันเป็นช่วงๆเป็นพื้นที่ วันนี้ก็ต้องหาวิธีการใหม่ก็คือการจูงน้ำ ของพระบาทสมเด็จพระอยู่หัว สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชการทิเบต การจูงน้ำการทอยน้ำก็ต้องไปซื้อเครื่องเดี๋ยวพอไปซื้อเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ท่านก็เล่นงานผมอีก แต่ท่านก็ต้องการ แล้วผมต้องจูงน้ำจากตรงนี้ไปตรงนี้แล้วน้ำตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันต่ำกว่าตรงนี้ มันจะไปยังไงถ้าไม่ใช้เครื่องสูบ
บางช่วงที่ท่านนายกลุกขึ้นมาตอบการอภิปรายนะคะของสสฝ่ายค้านเรื่องของงบประมาณปี 64 ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแวะกลับไปที่คุณมิ่งขวัญอีกนิดหนึ่งตอนท้ายคุณมิ่งขวัญเนี่ยบอกว่า ผมพูดจริงๆว่าไม่รอดหรอกครับเตรียมตัวกันให้ดีนะปี 2540 ที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นเรื่องเล็กไปเลยรัฐบาลอยู่มาในรูปแบบต่างๆตั้งแต่คสช.ใช้เวลา 6 ปีดังนั้นตรงนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าสติปัญญาเนี่ยคิดอะไรอยู่กับประเทศใช้คำนี้เลย แล้วก็บอกว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจของไทยอย่างการท่องเที่ยวดับไปแล้วและอีกเครื่องยนต์ที่จะมีปัญหาก็คือการลงทุนเพราะประเทศไทยมีอันดับความโปร่งใสอยู่ที่อันดับ 101 ซึ่งมีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน 101 ภาษาตนหมายถึงดาวเมเชียน สุนัขลายจุดขาวดำนะว่าขนาดนั้น บอกวันนี้สภาคงจะมีการโหวตก็ขอให้รัฐบาลโชคดี ท่านอยากอยู่ 10 ปีก็อยู่ไปเถอะ หลายวิธีคิดเราคิดไม่เหมือนกัน ถ้าสีดำก็คือสีดำ ถ้าเป็นสีดำแล้วจะให้บอกว่าเป็นสีขาวไม่เอาด้วย วันนี้จะไปเลือกตั้งก็ขอให้จำด้วยว่าใครทำอะไรไว้ ขอให้คนไทยออกมาทวงสิทธิ์ของท่านด้วยนี่ มิ่งขวัญแสงสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่
ค่ะก็คุณมิ่งขวัญก็พยายามจะบอกว่าคือตั้งงบประมาณทั้งที่ยังมีโควิดประชาชนกำลังอดอยากปากแห้งแล้วก็
ใช่
มาบอกว่าจะจัดเก็บรายได้ได้ประมาณเนี่ย 2.6 ล้านล้านบาทคือ จะเก็บได้เหรอจะจัดเก็บได้เหรอสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนของสส จิราพรสินธุไพรนะคะเป็นสส101ของเพื่อไทย ก็พูดถึงเรื่องของการอภิปรายแล้วก็งบประมาณที่รัฐบาลตั้งไว้สำหรับปี 2564 บอกว่าไม่อาจจะรับหลักการของร่างกฎหมายนี้ได้เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งต้นประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจคลาดเคลื่อน
ค่ะ
ทำให้การตั้งงบประมาณเนี่ยผิดพลาดและรัฐบาลกำลังจะทำให้ประเทศล้มละลายทางการคลังเขาบอกว่าตามปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินคงคลังสะสมไว้เยอะนะสูงเนี่ย การเก็บรายได้ที่ต่ำกว่าเป้าก็เกิดความกังวลน้อย
อืม
คือถ้าเรามีเงินคงคลังสูงใช่ไหมเก็บรายได้ได้ไม่เยอะแต่ว่าเรามีเงินคงคลังเราก็ไม่กังวลมาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าไปดูสถานการณ์หรือว่า สถานะเงินคงคลังของประเทศเนี่ยคือตึงตัวอย่างมากเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ได้นำเงินคงคลังออกมาชดเชยในการจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้าตามที่มีมาหลายปีงบประมาณแล้วนะคะและถ้าในปี
อืม
64นะปีงบประมาณ 64 รัฐบาลจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้าอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ประเทศสุ่มเสี่ยงล้มละลายทางการคลังทันทีนะคะ
อืม
ถ้าดูหนี้สาธารณะตอนนี้ของประเทศไทยอยู่ที่ 58 ถึง 58% ของ GDP ซึ่งถือว่า กำลังจะแตะที่ 60 ละ
ค่ะ
60% ของ GDP ซึ่งจะเกินกรอบความยั่งยืนทางการเงินการคลังนะคะแต่ว่ายังมีปัจจัยที่เราอย่าลืมก็คือว่าถ้า GDP ในปี 64 คือปีหน้าเนี่ย ไม่เท่ากับที่รัฐบาลประมาณการก็จะทำให้หนี้สาธารณะเนี่ย พุ่งเกินกรอบทันทีคือจะทะลุเกิน
อืม
60% ทันทีของ GDP นะคะอีกทั้งประเทศก็จะสูญเสียวินัยทางการคลังนะคะเธอเสนอให้รัฐบาลเนี่ยจัดงบประมาณรายจ่ายปี
ค่ะ
64 ต่ำกว่าที่ตั้งไว้ก็คือ 3.3 ล้านล้านบาท ซึ่งเห็นว่าวงเงินที่เหมาะสมก็คือไม่ควรจะเกิน 3.2 ล้านล้านบาทก็คือลดลง
ลดลง
1 แสนล้านบาทซึ่งไอ้ลดลงที่ว่านี้เนี่ยสามารถไปตัดส่วนบางส่วนได้อย่างเช่น ส่วนของงบกลางที่เป็นรายการรายจ่ายในการบรรเทาและแก้ปัญหาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด 40,000 ล้านบาทที่อยู่ในงบกลาง
ค่ะ
ทางคุณจิราพรบอกว่าส่วนนี้ตัดออกได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนที่ซ้ำซ้อนกับเงินกู้พรก. 1 ล้านล้านบาทที่ตั้งไว้ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
หรือถ้าไปดูงบของกระทรวงกลาโหม งบซื้ออาวุธอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนอกจากจะตั้งไว้ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยก็จะไปดูในรายละเอียดก็ไปอยู่ในส่วนของแอบแฝงอยู่ในส่วนอื่นๆด้วย รวมไปถึงงบการก่อสร้างอาคารที่พักของราชการกระทรวงกลาโหม ถามว่างบเหล่านี้ตอนนี้จำเป็นแค่ไหนที่ต้องตั้งไว้ในยามวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ
นะคะอีกท่านหนึ่งจิรายุห่วงทรัพย์นะคะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยอภิปรายงบปี 64 บอกว่าการชี้แจงของรัฐมนตรีโดยเฉพาะกระทรวงการคลังที่มีกลุ่ม4กุมารอยู่ด้วยนั้นดูเหมือนจะตอบแบบไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน ทำให้น่าเป็นห่วงว่าอาจจะทำให้ประเทศไทยถูกกดคันเร่งเข้าสู่เรดโซนได้เพราะดูแล้วเนี่ยรัฐบาลทำงบแบบฝันหวานเตรียมจะนอนบังคับตนเองให้ฝันดีทั้งที่ไม่สามารถกำหนดฝันได้เพราะว่าปัจจัยลบมันเต็มไปหมดนอกจากนี้การอภิปรายของฝ่ายค้านที่ทำกันบ้านร่วมกันมาเป็นอย่างดีเจาะตรงเป้าเข้าทุกดอกตอบทุกประเด็นแต่รัฐมนตรีหลายคนก็ตอบแบบเลี่ยงบาลีเรียกว่าตอบแบบเสียไม่ได้ตอบแบบรักษากระทรวงตัวเองไว้โดยเฉพาะรัฐมนตรีพรรคร่วมเห็นได้ชัดว่าไม่ใส่ใจภาพรวมการจัดทำงบประมาณไม่ช่วยอธิบายแทนนายกที่โดนจัดเต็มอยู่คนเดียว จิรายุบอกว่าอีกกว่า 7 ปีมานี้ทำให้เห็นความอันตรายของการจัดทำงบประมาณซึ่งถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายของประเทศเพราะหากจัดทำแบบสุรุ่ยสุร่ายชุดความคิดเดิมๆเติมขึ้นมาก็คือเอื้อพรรคพวกแถมไม่ดูตาม้าตาเรือก็จะทำให้เศรษฐกิจประเทศที่สุ่มเสี่ยงอยู่แล้วล้มคลืนถึงขั้นล้มละลายได้และอาจต้องใช้บริการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF อีกรอบก็ได้ไปฟังค่ะ
ว่า IMF การอภิปรายของฝ่ายค้านไปยังรัฐบาล ก็ตรงประเด็นเจาะตรงเป้าเข้าทุกดอกตอกทุกประเด็นนะครับ แต่รัฐบาลโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะตอบ ช่วยเหลือนายกรัฐมนตรีหรืออธิบายพี่น้องประชาชนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูได้จากรัฐมนตรี ที่เขาตั้งฉายาว่าสี่กุมารเนี่ย เหมือนกับว่าตอบแบบไม่ได้จะคิดอะไรมากมายเพราะไม่รู้อนาคต อันนี้ก็ต้องเรียกร้องให้วันนี้นะครับให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ยังเหลืออยู่ ช่วยตอบหลากหลายประเด็นที่สังคมให้ความสงสัยนะครับ นอกจากนี้ครับ งบ 64 ก็จะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ซึ่งเรากังวลใจนะครับว่าถ้าท่านจัดสรรงบประมาณแบบนี้เนี่ย ปีหน้าไทยแลนด์อาจจะเป็นลูกค้าของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF หรือไม่ เนื่องจาก 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เห็นว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้เนี่ย จะทำงบประมาณขาดดุลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด และก็เป็นนักกู้สู้10ทิศ และก็เป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามาโดยตลอดเนี่ยนะครับ จึงขอเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่า วงเงินที่มีการกู้ ปีหน้าเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะสูงถึง 58% หมายความว่ารัฐบาลนั้นจะสามารถกู้ได้อีกเพียง 2% เท่านั้นตามกรอบวงเงินงบประมาณตามพระราชบัญญัติวินัยการคลังเนี่ยนะครับ ซึ่งพอไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตั้งแต่ปี 2475 นับจนถึงวันนี้ 89 ปีนะครับ มีนายกรัฐมนตรีทั้งหมด 28 คน รวมท่านพลเอกประยุทธ์เป็น 29 คนเนี่ยนะครับกู้เงินไปกว่า 5.5 ล้านล้านบาท แบ่งเป็นนายกรัฐมนตรี 22 คน กู้ไปประมาณ 2.295 ล้านล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวนะครับ อยู่มา 7 ปีกู้มากกว่า 28 คนของนายกรัฐมนตรีคือกู้ไปทั้งหมด 3.85 ล้านล้านบาทโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่า อนาคตของประเทศไทยนั้น ไม่แน่ใจว่าจะฝากไว้กับผู้นำประเทศและคณะรัฐมนตรีที่วันนี้ยังมีปัญหาเรื่องของมุ้งตัวเอง ปัญหาเรื่องของตำแหน่งต่อรอง อะไรกันมากมายเนี่ยนะครับ ประเด็นต่อมาท่านสื่อมวลชนครับฝากเรียนไปยัง ข้าราชการนะครับท่านฟังให้ดีนะครับประเด็นนี้สำคัญมาก เราได้มีการศึกษาใน
นี่ค่ะช่วงหนึ่งของการแถลงระหว่างการอภิปรายงบประมาณนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจหลายคนเป็นห่วงเพราะว่าวิกฤตจากโควิดก็ส่งผลกระทบหนักหน่วงทีเดียววันนี้ในช่วงของคุยทุกเรื่องกับสนธิก็มีเรื่องของข้อเสนอในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะแต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองด้วยนะคะน่าสนใจมากเดี๋ยวกลับมาฟังกันสักครู่ค่ะ
การเมือง ค่ะ